ตื่นเต้นพาลูกไปว่ายน้ำครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์วันนี้เจ๊จะพาโซดากับน้องเนะไปว่ายน้ำนะทุกคนส่วนเป๊ปซี่กับเมลินดาเขาไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่ก็เลยพาไปว่ายด้วยไม่ได้นะจ๊ะเจ๊ก็เลยจะมาแต่งหน้าเร็วๆก่อนที่จะพาน้องไปว่ายน้ำเพราะว่าน่าจะได้ถ่ายรูปได้เลยนี่เป็นครั้งแรกที่เจ๊จะพาเด็กๆไปว่ายน้ำนะคะอ๋อเราก็ถือโอกาสรีวิวตัวสกินแคร์ที่ใช้ช่วงนี้ด้วยนะคะเป็นสกินแคร์แบรนด์ imew แบรนด์นี้สกินแคร์แบรนด์นี้เป็นสกินแคร์แบรนด์รักโลกแล้วก็ไม่มีการทดลองในสัตว์ขายในwatsonsนะทุกคนเจ๊ใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยนะคะเป็นการแต่งหน้าแบบเร็วๆนะคะสกินแคร์แบรนด์นี้ชื่อว่า imew นะจ๊ะวัสดุที่ใช้เป็นพวก packaging หรืออะไรของเขาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลเป็นสกินแคร์สูตรวีแกนแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีการทดลองในสัตว์อันนี้แม่แมวอย่างเจ๊ love มากเลยค่ะทุกคนและที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งสำหรับสกินแคร์แบรนด์ imew ก็คือไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแบบ 11 ชนิดคือดีมากกับผิวแห้งแพ้ง่ายแบบเจ๊นะจ๊ะตอนนี้เจ๊อายุ 41 ใช่ป่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวแห้งมีริ้วรอยแต่งหน้าติดยากคอลลาเจนอีลาสตินมันน้อยแล้วเนาะผิวมันก็จะเริ่มแบบไม่ค่อย firm แล้วเจ๊ก็จะเลือกสกินแคร์ที่มันมาแก้ปัญหานี้แต่ว่าแบรนด์นี้ที่เข้าไปดูในwatsonsนะมันมีความน่าสนใจก็คือนอกจากจะมีสกินแคร์ให้เลือกหลายประเภทนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Whipped Cream ตัวนี้ที่เจ๊ใช้อยู่นะคะก็จะมีในส่วนของ Moist Foam Cleanser Moist Toner Moist Eye Treatment แล้วก็ตัว Moist Whipped Cream ตัวนี้ที่เจ๊ใช้อยู่นะคะทุกคนคะแต่ว่าความน่าสนุกของเขามันอยู่ที่ booster ตัวนี้เพราะว่าตอนที่เข้าไปดูอะ booster เขาอะมันจะมีเบอร์ 1 2 3 4 ซึ่งเจ๊ใช้ตัวเบอร์ 3 ใช่ปะตัว 1 2 3 4อะเจ๊เข้าไปดูในข้อมูลของเว็บของ imew แล้วนะเขาอธิบายว่าตัว booster ของเขาผลิตมาให้ผู้ใช้เลือกตามปัญหาผิวนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊ขอลงอีก 2 ปั๊มที่คอนะเพราะว่านอกจากหน้าที่เริ่มไม่ firm แล้วคอก็ไม่ firm เช่นเดียวกันนะทุกคนคือ booster เขาสร้างมาให้เราเลือกเองเลยเว้ยว่าเรามีปัญหาอะไรก็สามารถเลือกตัว booster ของเขามาใช้ได้นะจ๊ะทุกคนมีอยู่4สูตรก็คือเบอร์ 01 สูตรแรกเนี่ย เดี๋ยวขอไปอุ้มลูกสาวแป๊บหนึ่งนะลูกสาวเริ่ม heat ตอนนี้น้องเน่กำลัง heat ต้องโอนน้องหน่อยนะคนสูตรแรกที่เจ๊ดูมาเนี่ยคือสูตร Hyaluronic Acid Booster เนี่ยก็จะเป็นสูตรสำหรับผิวแห้งนะคะทุกคนที่แบบขาดน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยเติมน้ำให้ผิวได้เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ Hyaluronic Complex 2% นะทุกคนสูตร 02 เนี่ยก็จะเป็นสูตร Niacinamide Booster สำหรับคนที่อยากให้ผิว bright สวยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของ Niacinamide 10% นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ 2 ของเขานะส่วนสูตรที่ 3 ก็จะเป็นสูตร Bakuchiol ของเจ๊สูตรนี้ที่เจ๊ใช้อยู่นะคะตัว Bakuchiol เนี่ยจะเป็นตัวเรตินอลจากธรรมชาติอะทุกคนซึ่งไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ที่เครื่องสำอางเนี่ยจะใช้ตัวเรตินอลจากธรรมชาติตัวนี้มาใส่ในส่วนผสมนะทุกคนตัวเรตินอลเนี่ยก็แน่นอนก็คือช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยโดยเฉพาะนะจ๊ะแล้วก็ในตัว Bakuchiol Booster เบอร์ 03 ตัวนี้ก็คือใส่ตัว Bakuchiol มาถึง 0.5% เลยนะคะยายหนูเริ่มนิ่งแล้วนะคะเป็นไงลูกดีขึ้นไหม นั่งกับแม่นั่งกับแม่นั่งกับแม่ตรงนี้นะคะความเป็นแม่แมวก็เป็นเช่นนี้นะจ๊ะคือเขาเรียกทุกกิจกรรมในชีวิตก็คือจะมีแมวอยู่ด้วยนะคะเอาหางแมวแต่งหน้า <laughs> เมื่อกี้เจ๊ลงตัว Bakuchiol Booster ไปแล้วนะคะ เจ๊ก็จะลงตัว Moist Whipped Cream ตัวนี้ตามเลยนะ อุ้ยลืมบอก เดี๋ยวเจ๊ให้ดูตัวเนื้อของผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ตัวนี้คือ Bakuchiol Booster นะคะ 03 เนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวเซรั่มแบบนี้นะคะ ก็จะมีความใสแล้วก็ซึมเร็วนะจ๊ะ แล้วก็จะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยด้วยนะทุกคน แล้วเจ๊ก็จะตามด้วย Moist Whipped Cream ตัวนี้ ซึ่งเจ๊ชอบตัว Whipped Cream ของเขามากๆเลยนะ มันคือครีมแต่ว่าเป็นเนื้อเหมือนวิปครีมอะคือมันจะมีความเบาแต่ให้ <laughs> มันจะมีความเบาแต่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวให้อยู่ได้นานขึ้นนะ เวลาลงอ่ะมันก็จะเหมือนตัวครีมใช่ป่ะ แต่พอเกลี่ยปุ๊บมันก็จะแตกตัวแล้วก็ซึมเร็วมาก ไม่หนักผิวด้วยนะจ๊ะ เจ๊เราใช้มา 7 วันแล้วก็เก็บผลตั้งแต่ตอนเริ่มใช้มาให้ดูด้วยนะ จะเห็นได้ว่าวันแรกๆที่เจ๊ใช้อ่ะผิวหน้ามันจะมีความแบบเหนื่อยๆล้าๆหน่อยทุกคน แล้วก็จะมีความไม่ค่อย firm เท่าไหร่นะจ๊ะ วิธีการใช้ของเจ๊คือ เราสามารถใช้วิปครีมผสมกับ booster ได้เลยนะทุกคนง่ายมาก จากนั้นนะถ้าตอนเช้าก็จะต่อด้วยกันแดดกลางคืนเนี่ยอาจจะต่อด้วย sleeping mask หรือนอนเลยก็ได้นะจ๊ะ ทั้ง 7 วันจะเห็นได้ว่าผิวว่าคือมันมีความแบบมันมีความแน่นขึ้น มันมีความ firm ขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของริ้วรอยหางตาหรือริ้วรอยเล็กๆ ข้างใต้ตาตรงเนี้ยคือมันหายไปอย่างเห็นได้ชัดเลยอะทุกคนมันแบบมันเล็กลงเยอะมาก รู้สึกว่าผิวมันมีความแน่นแต่งหน้าติดง่ายขึ้นระหว่างวัน แล้วก็พวกรองพื้นหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความไม่ตกร่องเหี่ยวนะคะ เพราะว่าริ้วรอยมันดูตื้นขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เจรู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเคมากกับการลองใช้แค่ 7 วันนะความสนุกอีกอย่างหนึ่งของการใช้สกินแคร์แบรนด์ imew นะก็คือเราสามารถ mix booster ของเขาที่มี 4 สูตรอะให้เข้ากับปัญหาสภาพผิวในช่วงนั้นๆได้อะทุกคน อย่างตอนนี้เจ๊ใช้สูตร Bakuchiol Booster ที่ช่วยในเรื่องของการความ firm ความแบบแน่นของผิวใช่ป่ะแต่ถ้าช่วงไหนเจ๊มีสิวแพ้สิวอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็สามารถใช้ร่วมกับสูตร Centella Asiatica ได้นะคะเพราะว่าสูตร Centella Asiatica เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวลดการอักเสบจากสิวจากแสงแดดหรือจากการระคายเคืองต่างๆ ได้ ผิวมันจะได้มีความแข็งแรงกลับมาสมดุลเร็วขึ้นถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนเนี่ยเจ๊ผิวขาดน้ำเนื่องจากพักผ่อนน้อยหรืออะไรเงี้ยเจ๊ก็สามารถ mix สูตร 01 ซึ่งเป็นสูตร Hyaluronic Acid Booster กับสูตร 03 ที่เป็นสูตร firm ของเจ๊ก็ได้นะคะก็คือมันเลือก mix แล้วก็ใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็คือเป็นการเลือกใช้สกินแคร์ตามสภาพปัญหาผิวของในแต่ละช่วงของเราได้ คือสามารถผสมสกินแคร์ได้เองไม่ต้องตามใคร ใช้เป็นสูตรส่วนตัวที่เราชอบได้เลยนะคะทุกคน อันนี้เมื่อกี้เจ๊ลงกันแดดไปแล้วนะจ๊ะ เจ๊ก็จะมาทำการแต่งหน้านะคะ วันนี้มันจะเป็นการแต่งหน้าสำหรับคนที่ชอบอะไรที่แบบเร็วๆนะ เจ๊ก็จะใช้ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้ Conceal and Correct ของ MAC Studio Fix นะคะทุกคน ใช้ตัวสีพีชลงไปใต้ตาก่อนนะคะ เจ๊ก็จะใช้ตัวฟองน้ำในการเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะ หรือถ้าเกิดว่าใครมี Beauty Blender ก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้เจ๊แค่ลงคอนซีลเลอร์นะ ผิวก็คือโอเคแล้วอะใต้ตาหายไปแล้ว ตรงแบบรอยดำรอยอะไรเงี้ยก็หายไปหมดละ ดูแบบผิวดีขึ้นมาเลยทุกคน ในวันที่รีบเร่งนั้นก็อยากมีความมีมิติของผิวของหน้าด้วย ก็ต้องงัดเบ้าเหล่าหน้าว่าสั้น เจ๊ก็จะใช้ตัว contour stick นะคะ ลงไปสร้างกรอบหน้าให้ดูชัดขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วเนื่องจากวันนี้นะคะ เจ๊อยากได้ผิวที่มันดูเป็นงานผิวๆพอเจ๊รีบด้วยเจ๊นัดอาบน้ำของเด็กๆไว้นะต้องรีบไปแล้วนะคะ เจ๊ก็จะลงแบบไอ้นี่เลยลงลิปสติกลงไปเป็นการแต่งหน้าแบบรีบๆเร็วๆของเจ๊เลยนะคะ ตามด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสง จากนั้นก็เขียนคิ้ว แล้วก็ปัดมาสคาร่า ใช้มาสคาร่าที่เหลือจากการปัดขนตาตะกี้นี้มาปัดขนคิ้วต่อเลยนะจ๊ะ อย่าเอาขึ้นจากแท่งแล้วปัดเลยนะ ไม่งั้นก้อนแน่นอนทุกคน ลงอายแชโดว์สักนิดนึงให้ตามันพอมีสีสันนะจ๊ะ อันนี้เป็น palette ของเมลินดา Mood Melo นะจ๊ะ วงหัวตาหางตาแล้วก็แปะด้วย shimmer ตรงกลาง นี่อันนี้ง่ายสุดสูตรของเจ๊ ปัดแก้มทาปาก เติมอายไลเนอร์นิดนึงให้แบบว่าตาดูมีความเฉี่ยวคมขึ้นเล็กน้อยนะ เติมแค่ปลายหางตาโคนขนตาแล้วก็ตรงหัวตานิดหน่อย แล้วนี่ก็คือ finish look ของเจ๊ในวันนี้นะคะ เป็นไง เร็วๆ รีบๆ 15 นาทีนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวพาน้องๆ ไปว่ายน้ำกันทุกคน ตื่นเต้น พาลูกไปว่ายน้ำครั้งแรกนะคะ น้องๆต้องชอบมากแน่ๆเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สระว่ายน้ำเลยจ้ะ ตื่นกลัวไปหมดตื่นกลัวไปหมดเนี่ยเป็นครั้งแรกของเขา เขาก็เลยจะค่อนข้างกลัวหน่อยนะทุกคน ต้องทำความคุ้นเคยกับเขานิดนึง นี่ขนาดถ่ายรูปติดบัตรนะ ทุกคนโซดาไม่ชอบว่ายน้ำโซดาแบบตะเกียกตะกายแบบโอ้โหแล้วตะกายหมอเป็นแผลเลยแต่น้องเนทเนี่ยไซบีเรียนเนี่ยไซบีเรียนเขาบอกว่าชอบน้ำไม่ใช่เหรอ ไปแล้วไซบีเรียนเขาบอกว่าเป็นสัตว์เป็นแมวที่ชอบเล่นน้ำที่สุดเราจะได้มาพิสูจน์กันละวันนี้ว่ามันจริงอย่างที่คำเขาว่ากันไหมนะแต่ดูสภาพคนชอบน้ำดิ <laughs> อย่ามายุ่งกับหนู พี่ดำ
อ่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ทำไมอะ
น้องเนทคุณหมอเอาไปลงคุณหมอกับพี่เลี้ยงเอาไปลงสระเล็กทุกคนสระเล็กๆอ่ะแค่นิดเดียวอ่ะแค่ท่วมหลังอ่ะ
เออ 20 เซนอะไรอย่างงี้ไหม
แค่ท่วมหลังอ่ะน้องไม่ยอมเลย ไม่ยอมเลยแล้วก็แบบนั่นแหละค่ะสรุปก็คือเฟลนะภารกิจนี้
เออ
เฟลไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เป็นที่ตรงไหนเป็นที่แมวเนาะ
ไซบีเรียนอาจชอบน้ำแต่ไม่ได้ชอบว่ายน้ำทุกตัว
เออ
<laughs> น้องเนก็ตอนเล่นน้ำแค่แบบยังเท้ายังถึงอ่ะยังชอบเล่นอยู่
อืม
แต่พอน้ำเริ่มแบบท่วมหลังก็เริ่มแบบไม่ยอมว่ายสรุปก็คือ
อดไป
ไม่ได้ทั้งคู่จ้า
เราจะไม่ทรมานน้อง
ไม่ได้ว่ายน้ำมาอาบน้ำแทนนะคะทุกคน <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ก็คือต้องหากิจกรรมใหม่ให้ทำนะจ๊ะ กลับมาแล้วจ้าทุกคนสิ้นสุดภารกิจพ่อแม่แมวพาน้องไปว่ายน้ำนะจ๊ะเปลี่ยนจากพาน้องไปว่ายน้ำเป็นพาน้องไปอาบน้ำแทนเพราะว่าน้องนั้นไม่ยอมว่ายน้ำน้องไม่ยอมว่ายน้ำ <laughs> อะไรกันทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมาน้องแมวแล้วสนใจอยากจะพาน้องๆไปว่ายน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อไปได้เดี๋ยวเจ๊ทิ้งตัว contact ของ Hospital ไว้นะคะเอาไว้ตรงในคอมเมนต์แล้วกันชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะก็สอบถามกันไปได้แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัว Skincare imew ที่เจ๊ใช้เมื่อเช้าเนี่ยเจ๊บอกเลยว่าเป็น Skincare ที่เจ๊ลองใช้ปุ๊บรู้สึกว่าผิวมันแน่นมัน firm ขึ้นจริงๆอะแล้วโดยเฉพาะเจ๊ชอบตัว booster ของเขาที่มันซึมไวซึมเร็วแล้วก็โอ้ตัว whipped cream moist whipped cream ที่เป็นตัวครีมของเขาอะที่เนื้อเหมือนวิปปิ้งครีมอะทุกคนคือมันแบบฟืบแล้วก็หน้าชุ่มแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะซึ่งดีมากผิวดูฟูดูแน่นแต่งหน้าติดดีมากเลยนี่คือแต่งหน้าไม่เยอะแต่ว่าแบบออกมาปุ๊บก็ดูแบบดูผิวดีเห็นปะคือมันจะแต่งหน้าง่ายขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนสามารถที่จะไปซื้อได้ในwatsonsนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊เขียนข้อมูลเพิ่มเติมไว้ในแคปชั่นแล้วกันนะจ๊ะแต่วันนี้เจ๊น้องโซไปแล้วพี่โซนะคะและน้องเน่ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube หรือถ้าเกิดใครดูใน Facebook ฝากกด follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนจะได้มาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ้ามีอะไรที่อยากให้เจ๊ทำหัวข้อไหนเกี่ยวกับน้องแมวของเจ๊อีกสามารถบอกกันได้นะ คอมเมนต์กันมาบอกได้คลิปนี้เจ๊ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย